iHAVECPU 888 อันนี้ไม่ใช่พนันนะ แต่ว่ามันคือการรับประกอบคอมหน้าบ้านนั่นเองนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยสำหรับใครบางคนที่แบบไม่อยากออกจากบ้าน ไม่อยากมาที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยทาง iHAVECPU เองเนี่ยก็จะมีบริการที่ประกอบคอมถึงบ้านคุณครับ คือเอาของไปเลยพร้อมกับช่างไปประกอบให้ set up ให้สอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นได้ มีค่าบริการเพียง 888 บาท อันนี้คือรวมทั้งหมดแล้วนะ ไม่มีจ่ายเพิ่มนะ ไม่มีขั้นต่ำก็ได้ เครื่องละหมื่นเครื่องละแสนพวกเนี้ย888 แล้วจบ ไม่มีค่าบริการ ไม่มีค่าน้ำมัน รวมหมดแล้วเพียงแค่ 888 บาท นี่คือบริการรับประกอบคอมหน้าบ้าน บริการใหม่ล่าสุดจาก iHAVECPU เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากออกจากบ้าน ไม่สะดวกออก ไม่เป็นไร ไม่ต้องมาที่ร้าน เดี๋ยว iHAVE ไปหาเองนะครับ แค่ทักหาแอดมิน มัดจำสักส่วนหนึ่ง2-3 พันอะไรประมาณนี้ แต่ว่าบริการเนี้ยเอาแค่เริ่มต้นก่อนนะ ภายในกรุงเทพและปริมณฑลก่อนนะครับ ถ้าอนาคตดี เดี๋ยวมีต่อที่ต่างจังหวัด แต่ตอนนี้ขอที่กรุงเทพและปริมณฑลก่อนนั่นเองครับ เดี๋ยว iHAVE เนี่ยยกของไปประกอบให้ ประกอบให้ไม่พอนะ ลงซอฟต์แวร์ให้ ลง Windows ให้ ลง driver ให้ set up ให้ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับ iHAVECPU 888 ประกอบคอมให้ถึงหน้าบ้านจาก iHAVECPU ครับ